เช้าวันนี้ผมตื่นมาพร้อมกับข่าวดี นั่นก็คือพายุเนี่ยหมดไปแล้ว สิ่งแรกที่ผมคิดจะทำในเช้านี้ ก็ต้องเป็นการหาจุดชมวิวสักที่และนั่งชมหมอกชิลๆยามเช้า ผมบอกเลยว่าใครที่อยากมาชมหมอกแน่นๆเนี่ยสปันเนี่ยเป็นที่ที่น่าจะตอบโจทย์เลย เพราะดูรอบๆสิ มองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ หมอกทั้งนั้นเลยฮะ นั่งมาสักพัก เสียงท้องก็เริ่มดังแล้วฮะ ก็ต้องกลับมาทานข้าวเช้าที่ฟอนต์นะ
นายจะมาเก็บค่าที่เราอีกแล้วเหรอ่ะ เก็บค่าโต๊ะเหรอ่ะ แล้วดูอาหารวันนี้ จะทำเก็บค่าโต๊ะยังไง
สุดท้ายด้วยความที่เป็นแมว lover ก็ต้องออกไปหาซื้อปลาเส้นมาเสิร์ฟพวกพี่ๆเขาหน่อย แหม่อิ่มหนำสำราญกันเลยนะ พาลูกมากินซะด้วย ส่วนผมก็แน่นอนฮะ ยังไม่อิ่มนะ เติมเพิ่มอีกหน่อย
ไปไหนต่อครับเนี่ย
ไม่รู้เลยฮะ ว่าจะขับ ขึ้นไปทางเหนือ ไปบ่อเกลือเหนือหน่อย
อืม
ไม่รู้ว่าข้างบนมีอะไรให้เที่ยวบ้าง ว่าจะขับไปใกล้ๆแบบชายแดน ลาวไทย แค่นั้นก็กลับ
อืม ชายแดนลาว
ขับรถออกมาได้สักพัก ก็นึกขึ้นได้ว่า เฮ้ย เราลืมแมสสีดำไว้ที่โต๊ะอาหารนี่หว่า แต่ด้วยความขี้เกียจของผมนะฮะ เลยลองจอดแวะร้านอาหารข้างทางดู แล้วลองขอแมสพี่เขาดู พี่เขาก็ใจดีนะ ให้มาด้วยอะขนาดเหลืออันสุดท้ายนะ คนสปันในใจดีจริงๆเลยอะ ตั้งหลักสักแป๊บหนึ่งก่อนแล้วกัน งัดหมวกกันน็อกออกมาใส่ เพราะวันนี้เนี่ยเราจะไปบ่อเกลือเหนือกัน ก็ตามเคยฮะ ผมไม่ได้ศึกษาอะไรไว้ก่อนหรอก เจออะไรก็ลองแวะดูเลยดีกว่า แต่ที่แน่ๆ ได้เจอวิวข้างทางสวยๆแน่นอนอะ ขับมาได้สักพักนะ ห่างตาก็ไปสะดุดกับป้ายต้นกำเนิดแม่น้ำน่าน เอาละลองไปดูกัน แต่พอเดินไปได้สักพักเท่านั้นแหละ ก็พบกับความหลอนระดับ10เลยฮะ ผมไม่รู้นะว่าคนอื่นคิดยังไงอ่ะถ้าได้เห็นภาพเดียวกับผมเนี่ย เอาเป็นว่าให้ภาพเล่าเรื่องแล้วกัน แต่สำหรับผมเนี่ยขอใส่เกียร์ถอยดีกว่านะ จริงๆสถานที่นี้เนี่ยผมเห็นป้ายติดมาตลอดทางเลยนะ เวนิส
ขายไหมเนี่ย
จะว่าไปที่นี่เขาเรียกบ้านเวนสินะ เข้าใจตั้งชื่อนะเนี่ย ถ้าพูดถึงเรื่องวิวเนี่ยที่นี่เอาไปเลยฮะ10 เต็ม 10นะ ผมนี่นึกไม่ออกเลยว่าถ้าได้พักที่นี่ตื่นเช้ามาเนี่ยจะเจอกับวิวที่สวยขนาดไหน แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าเจ้าของร้านจะไม่อยู่นะเดี๋ยวเรามาใหม่แล้วกัน ระหว่างที่ผมขับรถไปเรื่อยๆ แล้วก็บันทึกความสวยงามของบรรยากาศข้างทางนะ หัวใจของผมเนี่ยต้องตกไปอยู่ที่ตะตุ่มเลยฮะ เพราะที่หลังของผมเนี่ย ตอนนี้มันรู้สึกโล่งๆเลยฮะ ก็แหงสิ กระเป๋ามันหายไปไหนก็ไม่รู้ บอกเลยว่าวินาทีนั้นเนี่ยขับรถไปน้ำตาไหลไปเลย สุดท้ายอ่ะก็ต้องขับย้อนไปจนถึงเวนิสนะ ก็ได้เจอกับกระเป๋าของเราตั้งคู่กับป้ายร้านเลย
จริงมาแล้วรอบหนึ่ง <laughs> แต่ไม่มีใครอยู่
อ๋อพอดีไปซื้อของค่ะของหมด
แล้วที่รีบหน้าตั้งกลับมาเนี่ยเพราะลืมกระเป๋าไว้ข้างบน <laughs> วางไว้ตรงป้ายเลยผม
อ๋อป้ายข้างบน
ใช่
ค่ะ
แหมที่พูดว่าจะกลับมาเนี่ยไม่คิดว่าจะต้องกลับมาไวขนาดนี้เลยนะเนี่ย ผมนั่งพักดื่มน้ำอยู่สักพักให้หัวใจกลับมาเต้นเป็นปกติก่อน หลังจากนั้นผมก็ลองถามข้อมูลของเปียงซ้อว่าไปยังไงไกลไหมทางดีหรือเปล่า พี่เขาบอกว่าไม่ไกลนะประมาณ10 กิโลแต่ใช้เวลาเดินทางนานอยู่ เพราะทางมันไม่ค่อยดีอ่ะแต่รับประกันเลยว่าวิวที่ได้อ่ะคุ้มค่าแน่นอน แค่ได้ยินเท่านั้นแหละครับโดนคำพูดของคนพื้นที่ตกเอาอีกแล้ว ก็ต้องไปสิครับรออะไรล่ะ
งานนี้ GoPro ยาวๆไป ควักกล้องใหญ่ไม่ไหว <laughs> ทางดีเกิน จากคำแนะนำ ของพี่สาวร้านกาแฟ ไม่คิดว่าเปียงซ้อ ทางจะโหดเยี่ยมขนาดนี้ <laughs> แต่ก็ยังโอเคนะ ผมรู้สึกว่าไอ้ทางที่มันพังๆเนี่ยขรุขระขรุขระเนี่ยมันออกแบบมาเพื่อให้ รถเนี่ยยึดเกาะกับถนนฮะไม่ไหลไม่ลื่น เขาคิดมาแล้วนะว่าทางมันต้องเป็นแบบนี้มันถึงจะเหมาะ โอ้กว่าจะไปถึงหมู่บ้านเขาบอกว่าขับอีกประมาณ10 กิโล เราก็ทำได้แค่แบบว่าไปแบบหยอดๆรีบไม่ได้เลยฮะเพราะว่าทางมันรีบไม่ได้โอ้ข้างหน้าไม่ได้แล้วต้องเก็บกล้องละ โรงเรียนบ้านเปียงซ้อ พี่ฮะ ไอ้เปียงซ้อนี่ไปทางไหนเนี่ย ไปทางขวาเนี่ยนะขึ้นไปอะไรนะ โอเคครับขอบคุณครับ อีก4 กิโลจะถึงเปียงซ้อ ตายห่า นี่จริงๆตอนมานี่ผมนึกว่ามาผิดทางนะเอา เจอทางเข้าไป ถึงทางจะเป็นแบบนี้นะ แต่บอกไว้เลยว่า ขับง่ายกว่าไอ้ที่สปันน่ะห้วยโทนห้วยหมีอ่ะผมว่าที่นี่ขับง่ายกว่าเยอะเลย นะ และก็ อย่างน้อย พูดอะไรวะลืม เกียร์หนึ่งยาวๆไป แล้วทางเป็นแบบนี้ไม่พอนะแถมชันด้วย สนุกสนานบอกเลย
น่าเสียดายนะที่ผมดันลืมเปลี่ยนการตั้งค่า เลยได้มาเป็น Time Warp แทน ระหว่างทางเนี่ยผมดันไปเจอกับพี่ชายคนหนึ่ง แล้วก็หมาอีกหนึ่งตัวเขาบอกว่ากำลังจะพาหมาน้อยไปส่งที่รีสอร์ทข้างหน้า ผมยืนคุยกับพี่แกอยู่สักพักหนึ่งเพื่อถามหาข้อมูลของหมู่บ้าน พี่เขาบอกว่าขับไปอีกนิดก็ถึงแล้วแต่ไม่มีอะไรหรอกนะตอนนี้หมู่บ้านยังกับป่าช้าเลยเพราะล่าสุดเนี่ยคุณครูที่มาสอนเขาเป็นโควิดเลยติดนักเรียนก็เลยพานไปติดคนที่บ้านกันหมดสรุปก็ต้องกักตัวกันยาวๆ
กำลังขับหาว่ามีอะไรทำบ้างไหมที่นี่นอกจากชมวิวอย่างเดียว เพราะว่า ผู้คนที่เนี่ยเขาจะน่าจะอยู่บ้านกักตัวกันมั้งเพราะว่าเห็นเขาบอกว่าเขากลัวโควิดกัน คิดว่าน่าจะไม่ได้เจอคนอยู่ภายนอกแน่นอน แล้วถ้าเกิดเขาอยู่ข้างนอกกันจริงๆเขาก็ไปทำงานกันหมด นะ ขากลับนี่ time warp ยาวๆเลยแล้วกันนะ <laughs> เราต้องกลับกันก่อนเลยนะเพราะว่าอยู่ไม่ได้ เดี๋ยวจะติดโควิดอ่ะ
ที่เปียงซ้อเนี่ยมีโฮมสเตย์ด้วยนะ เท่าที่เห็นอาจจะยังน้อยอยู่ แต่ถ้าทางที่มาเนี่ยจะยากขนาดนี้นะ ผมคิดว่าต่อให้เป็นหน้าไฮอ่ะยังไงก็ว่างแง่ๆ ส่วนเรื่องวิวไม่ต้องพูดถึงอ่ะโคตรคุ้มเลย ตัวผมอ่ะไม่ค่อยได้ขับมอเตอร์ไซค์หรอกนะ พอได้มาขับทางไกลแบบนี้ก็ได้เจอกับปัญหาหนึ่ง นั่นก็คือปวดตูดฮะ แล้วก็เวลาขับลงเขาเนี่ยรู้สึกว่าหลังเรามันรับภาระหนักเอามากๆเลย ปวดหลังเข้าไปอีกตอนนี้ บางทีอาจจะเป็นเพราะประเภทของรถก็ได้มั้ง ยังไงก็ถ้ามีผู้รู้ผ่านมาชมคลิปผม รบกวนช่วยให้ข้อมูลไว้ด้วยนะครับ ครั้งหน้าเนี่ยจะได้เลือกรถแบบอื่นดู
ออกไปแว้นช่วงเช้า อยากบอกเลยว่าปวดหลังมาก เพราะว่าเวลาเราขับรถ ลงจากเขาอ่ะผมรู้สึกว่าเราต้องเกร็งตัวเกร็งหลังไงเพราะว่า น้ำหนักตัวเราแม่งแบบ โดนผลักลงไปข้างหน้าอย่างเงี้ย เราก็เลยแบบว่าต้องมานั่งคอยเกร็งหลังไว้ตลอด ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วนะผมกลับมาถึงที่นี่ ตอนนี้ผมไปนี่ผมก็ขับรถไปเรื่อยๆแหละเที่ยวบ่อเกลือเหนือ ก็ส่วนใหญ่บ่อเกลือที่ทางเหนือนี่น่าจะแห้งหมดแล้วเพราะว่าผม ลองขับผ่านๆดูอ่ะมันเหมือนกับเป็นบ่อเกลือโบราณบ่อเกลือเก่าอย่างเงี้ย ซึ่งน่าจะ หาเกลือจากบ่อนั้นไม่ได้แล้วอาจจะต้องลงไปบ่อเกลือใต้นะเพื่อไปหาแต่ไปต่อ ไปเที่ยวบ่อเกลือใต้ไม่ก็ขึ้นดอยภูคา จริงผมอยากขึ้นดอยภูคาอีกสักครั้งหนึ่งเพราะว่าตอนที่มา ฝนมันตกไง พอฝนมันตกเราก็ไม่ได้เห็นบรรยากาศไม่ได้เห็นอะไรเลยหมอกก็ลง ก็แบบนั้นอาจจะต้องไปแก้มืออีกรอบหนึ่งนะ ไป เดี๋ยวไปต่อกัน
พอฝนไม่ตกอะนะ แน่นอนนะ แดดก็โคตรแรงเลย
ไปภูคานะฮะเราจะไปภูคากันต่อ
เมื่อคลิปที่แล้วเนี่ยตอนผ่านดอยภูคาฝนตกตลอดทางรอบนี้ก็ต้องกลับมาแก้มือกันหน่อย มาถึงจุดชมวิว 1715 ถือว่าไม่ผิดหวังเลยนะแต่วิวที่นี่เนี่ยจะสมบูรณ์มากๆเลยถ้ามีหมอกปกคลุมเขาด้านล่างอ่ะ อาจจะเป็นเพราะผมนี่แหละมาสบายเลย ถ้ามาตอนเช้าๆอ่ะมันต้องสวยมากแน่ๆ ดูเหมือนว่าโรคเก่าของรอบเช้าอ่ะจะกำเริบ ปวดหลังฮะตอนนี้ นั่งพักสักแป๊บก่อนแล้วกันพอดูเราลงแล้วเนี่ยก็ไปต่อ ไปดูซิว่าในอุทยานภูคาเนี่ยจะมีอะไรให้เราดูบ้าง
ยังไงเอ่ยค่าบริการ
คน40รถยนต์20 บาทจ้ะเราจะเข้าไปเที่ยวใช่ไหม
ใช่ฮะ
ข้างในจะเป็นที่พักที่ทำการลานกางเต็นท์จ้ะดูวิวได้นิดหน่อยเป็นวิวภูเขาเหมือนที่เรามาตะกี้จ้ะ
อ๋อ ครับแล้วมัน เห็นเขาบอกว่ามีพวกแบบเส้นทางให้เดิน
เส้นทางมีค่ะแต่ว่าทากเยอะ
อ๋อทากเยอะ <laughs> งั้น่เลิกเลิกคุย
ใช
ยกเลิกทันทีเลยใช่ไหม
เลิกเลิกเลิก
ยกเลิกแบบไม่ต้องคิดอะไรมาก
มันเป็นป่าชื้นนะคะ
ครับ
ถึงจะน่าเสียดายที่ไม่ได้ไปชมเส้นทางธรรมชาติ แต่ตัวผมก็ไม่แน่พอที่จะไปวัดกับทากหรอกนะ มาถึงจุดที่พักของนักท่องเที่ยว ที่นี่มีทั้งลานกางเต็นท์บ้านพักเล็กๆ แต่จำนวนอาจจะไม่มากหรอกนะถ้ามาหน้าไฮเนี่ยอาจจะต้องจองล่วงหน้ากันเลย ราคาก็อยู่ที่หลังละ500เท่านั้นเอง แต่ก็น่าสงสัยนะว่าคนที่เขามาพักกันที่นี่เนี่ยเขามาทำอะไรกันเพราะเท่าที่ผมดูผ่านๆเนี่ยก็ไม่มีอะไรเลยนะ แต่ก็เอาไว้วันหลังแล้วกันศึกษาดีๆแล้วลองมาอีกครั้ง ขณะที่ผมกำลังจะกลับเนี่ยก็มีคุณลุงท่านหนึ่งฮะเดินมาหาและขอให้ผมถ่ายรูปให้แกคุยไปคุยมาแกยื่นของกินให้แล้วก็สอนงานนักท่องเที่ยวมือใหม่อย่างผมซะงั้น แต่สิ่งที่ลุงแกบอกมาเนี่ยเป็นประโยชน์ทั้งนั้นเลยนะ คิดว่าครั้งหน้าเนี่ยผมคงได้เอามาใช้แหละ ได้เวลากลับแล้วฮะ ขาลงเนี่ยอาจจะไม่เป็นภาระของเครื่องยนต์นะแต่ดันมาตกที่หลังผมแทนนี่สิ หรือว่าเราจะแก่แล้วอะ กระดูกกระเดี่ยวเลยไม่ค่อยดี เอาละเอาละถามวาร์ปยาวๆเลยแล้วกัน ไอ้เราก็เหนื่อยๆนะกะว่าจะมาอาบน้ำสักหน่อย ยังต้องมาเจอพวกมึงมานอนมองกูอีกนะเนี่ย นี่จะเป็นคืนสุดท้ายนะที่ผมได้นอนที่นี่ ก็คงต้องทานเยอะๆหน่อยละ โชคดีจริงๆนะที่มาเจอเพื่อนข้างห้องดีๆได้เจอแมวน้อยมาคลอเคลียให้หายคิดถึงแมวที่บ้าน ได้สูดอากาศดีๆมีวิวสวยๆให้ดู จริงๆเนี่ยที่นี่ยังมีโฮมสเตย์อีกมากเลยนะ อาจจะมีนายทุนมาลงทุน แต่ก็ได้ช่วยจ้างงานคนพื้นที่ด้วย คงเป็นธุรกิจที่win-win กันทั้งสองฝ่ายแหละ
พอค่ำเท่านั้นแหละ ไม่มีเหี้ยให้ทำ มีอย่างเดียวคือเข้าห้องแล้วก็ นอนถ้ามาคนเดียวนะ ถ้ามาหลายคนก็อาจจะแบบว่านั่งกงเหล้าคุยเรื่องนู้นเรื่องนี้ ก็คือชิลกันอยู่ในที่พักนั่นแหละ ถ้าออกไปข้างนอกอะ ร้านค้ามันก็ปิดไง ไม่มีอะไร บางทีถ้าเกิดโควิดไม่มีเนี่ย ร้านค้าอาจจะมีก็ได้ แต่ตามกฎของที่นี่ก็คือ พอ 3-4 ทุ่มเนี่ย ต้องเงียบสงัด ทุกอย่างต้องปิดหมด มันเป็นกฎของที่นี่มั้ง ส่วนผมอะ เก็บของสิครับผมพรุ่งนี้จะกลับบ้านแล้วนะฮะ เอาเก็บของก่อน โอ้ย เรียบร้อยกูเก็บเสร็จแล้ว เตรียมตัวสำหรับการกลับแบน น่าจะนอนในอีกไม่ช้า เพราะว่า เหนื่อยมากช่วงนี้ ปวดหลัง <laughs> ขี่มอไซค์ทั้งวันจนปวดหลังอะตอนเนี้ย เหมือนเวฟมันไม่ได้ทำมาเพื่อแบบ สำหรับแบบขับระยะยาวอะไรเงี้ย ขับทางไกลอย่างเงี้ยไม่เหมาะ ไปปิดไฟนอนนะฮะ เพราะว่าถ้าเราเปิดไว้อย่างเงี้ยแมลงจะเข้ามา ไป บรรยากาศยามเช้า เช้าจัดจ้า ที่นี่ถือว่าสว่างไวมากเลยเนี่ย ตีห้า กว่า ตี 5:20นี่ก็สว่างโล่งแล้ว แต่กว่าจะเริ่มแบบมีคน ออกมาเพ่นพ่านกันอีกก็อยู่ประมาณสัก เกือบ6 โมง นี่เดี๋ยวรอให้อาหารแมวกับเช็คเอาท์ก็ เราจะไปเที่ยวกันต่อ ขากลับ
ไอ้เราอ่ะก็รอพี่ที่ฟอนต์ไปเถอะ ใครจะไปรู้เหรอว่าสามารถออกจากที่พักได้เลยโดยที่ไม่ต้องรอให้เช็คห้องก่อน แต่พอมาคิดดีๆนะ ห้องนอนที่เราอยู่เนี่ยมันเป็นเต็นท์นี่หว่ามันไม่มีอะไรให้เช็คจริงๆด้วยนะ ไอ้ผมเนี่ยจะขับรถกลับเลยก็กระไรอยู่ป่ะ เรามาบ่อเกลือมันก็ต้องไปดูบ่อเกลือสิ
ถ้างั้นอันนี้ก็แสดงว่าเป็นของชาวบ้าน
ของชาวบ้านของแต่ละ
อันนี้ก็คือเป็นส่วนรวมใช่ไหม
ก็ บ่อมีบ่อน้ำเกลือเป็นของส่วนรวม แต่ที่ต้มเป็นของส่วนตัว
อ๋ออันนี้คือที่ต้ม
ค่ะ
แล้วบ่อนี้ก็คือเลยไปอีกหน่อยละ
นี่คันโยกไปทางนี้ค่ะ
อ๋ออันนี้วนตรงนี้ก็เจอแล้วใช่ไหม ครับขอบคุณครับ
เขาว่ากันว่าที่นี่เนี่ยเป็นบ่อเกลือภูเขาที่เดียวในโลก ไม่รู้ว่าจริงไหมแต่ที่แน่ๆเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยผมเองอ่ะยังเข้าใจอยู่เลยนะว่าเกลือได้มาจากทะเลเท่านั้น นี่ถือว่าเปิดโลกพอสมควรเลยนะ เนื่องจากดินที่นี่เค็มน้ำที่ผ่านดินเหล่านั้นจึงได้ความเค็มมาด้วยชาวบ้านก็ตักเอามาต้มเคี่ยวจนตกผลึกได้เกลือสินเธาว์อย่างที่เห็นนี่แหละ แต่ถ้าจะกินเนี่ยต้องเติมไอโอดีนก่อนนะระวังคอจะพอกล่ะ ตอนแรกอ่ะผมมาถึงจุดนี้ ก็ไม่รู้หรอกนะว่าที่นี่เนี่ยมันคืออะไร รู้แค่ว่าที่จอดรถกว้างมาก และทะเลหมอกที่นี่ก็สวยมากๆเลย แต่พอเอาโดรนขึ้นเท่านั้นแหละ ที่นี่คือโค้งพับผ้านั่นเอง จุดถัดไปที่เจอก็คือโค้งหมายเลข3ด้วยความที่ผมไม่ใช่สายโซเชียลไม่ค่อยอัพรูปอยู่แล้ว คงได้แต่นั่งชมแล้วก็เดินผ่านไปเท่านั้นเอง ถัดมาก็จะเป็นถนนลอยฟ้านะของเส้นสันติสุข แต่ก็น่าเสียดายอีกแหละ ที่เมมกล้อง GoPro ของผมอ่ะใกล้จะเต็มแล้ว ส่วนโดรนก็อยู่ส่วนลึกในกระเป๋าเลย นี่สินะ ที่เขาเรียกว่าความขี้เกียจชนะทุกสิ่ง มาถึงตัวเมืองเนี่ยก็ยังเหลือเวลาอีกตั้ง4ชั่วโมงก่อนที่ผมจะต้องเอารถไปคืน ไปวัดแล้วกัน ที่แรกเลยคือวัดพระธาตุแช่แห้งด้วยความที่ผมไม่ได้สนใจกับการเที่ยววัดสักเท่าไหร่ แต่ก็ยังชมชอบอยู่นะที่จะเดินชมความสวยงามของสิ่งปลูกสร้าง ทั้งพระพุทธรูปทั้งเจดีย์ เห็นที่ไรก็ยังนับถือคนที่สร้างสิ่งเหล่านี้จริงๆนะ วาร์ปมาต่อกันที่วัดพระธาตุเขาน้อย ไม่คิดไม่ฝันนะว่าบันไดจะยาวได้ขนาดนี้ เฮ้ยเหนื่อยอีกแล้วสิกู ขึ้นมาถึงตรงนี้ได้ก็เล่นเอาขาอ่อนเหมือนกันนะ คนจะมาวัดพระธาตุเขาน้อยเนี่ยต้องมีความพยายามขนาดไหนกัน
ทางขึ้นนี่มันยังไง หรือว่าจะเป็นอย่างที่เราคิด
พักเรื่องที่สงสัยเมื่อกี้มาชมวิวเมืองน่านก่อนละกัน ถึงวิวจะสวยอะแต่ไอ้เรื่องที่กวนใจอยู่เนี่ยผมว่าผมต้องรีบลงไปดูละ
ป้ายนี่มันยังไงยังไงเลย <laughs> ต้องเป็นอย่างที่เราคิดแน่ๆเลย ตอนเราเดินไปอยู่บนวัดแล้วเห็นมีทางขึ้น very good ชัดกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว และกูจะเหนื่อยไปเพื่ออะไรหือ เอามาคืนนะครับผม
หลังจากเอารถมาคืนพี่ที่ร้านก็ยังใจดีนะพาผมไปส่งที่สนามบินแบบฟรีๆอีกด้วย4 วัน 3 คืนที่น่านถือว่าเป็นประสบการณ์การเดินทางที่ดีเลยนะ ผมได้เจอเรื่องราวมากมาย เรื่องที่แย่ๆเนี่ยก็คงไม่พ้นการที่ฝนตกใน2 วันแรก แต่ผมถือว่าเป็นประสบการณ์สุดมันเลยนะ มันลุยๆดีอ่ะ นี่เป็นสิ่งที่ถ้าเรามากันหลายคนมากับครอบครัว มากับแฟนคงทำเรื่องแบบนี้ไม่ได้อะ ใครมันจะบ้าพาแฟนมาพิสูจน์รักแท้ด้วยการลุยฝนจากตัวเมืองน่านไปบ่อเกลือกันล่ะ ส่วนเรื่องที่น่าประทับใจเนี่ย ก็คงไม่พ้นการได้เจอกับผู้คนที่ผ่านเข้ามาระหว่างทาง ที่ให้ทั้งการช่วยเหลือแนะนำหรือบทเรียนต่างๆมากมาย นี่เป็นสิ่งที่ผมชอบที่สุดเลยนะในการเดินทาง
เสื้อชูชีพเก็บในกระเป๋าใต้เข็ม
ได้เจอกับปัญหาใหม่ๆ และหาทางแก้มันให้ได้
ขัด กรุณาเปิดใช้ในกรณีฉุกเฉินเท่านั้นสวมเสื้อลงทางศีรษะ
เอาละผมว่าพอก่อน การเดินทางครั้งนี้เนี่ยใกล้จะจบแล้ว
ติดสายรัดให้แน่น
ผมก็หวังว่าจะให้มันมีครั้งหน้าไวๆนะ แต่ก็ต้องรอเงินในกระเป๋าเพิ่มก่อน สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณที่นั่งชมจนจบนะครับ